ตอนที่ 47
โรงเรียนหลันป้าเหรอ ข้ารู้จักนิดหน่อย พวกเขาเปิดในเมืองเทียนโต เห็นว่าการสอนของโรงเรียนนี้เคร่งครัดมาก จุดเด่นของพวกเขาก็คือ รับแต่เด็กทั่วๆไป ไม่รับเด็กจากตระกูลสูง
<laughs> ในไม่ช้า พวกเขาก็จะมีศักยภาพเทียบเท่าโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต
ลงมือได้
ข้าน้อยฉินหมิงจักรพรรดิวิญญาณศึกระดับ 52 วิญญาณยุทธหมาป่าหมอัคคีมาขอสมัครเป็นอาจารย์โปรดชี้แนะ
คิดว่าไม่ต้องทดสอบต่อสู้จริงแล้ว โรงเรียนมีกฎอยู่ วิญญาจารย์ระดับสูงกว่า 60 สามารถละเว้นการทดสอบคนอื่นๆ
ในเมื่อระดับสูงกว่า 60 ก็ไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบ งั้นพวกเราก็คงไม่ต้องเสียเวลา บุก
จักรพรรดิวิญญาณอาวุธกระบองลายมังกรระดับ 63 สายต่อสู้
มหาปราชญ์วิญญาณอาวุธถั่วน้ำตาลระดับ 71 สายอาหาร
จักรพรรดิวิญญาณอาวุธหมากรุกสิงหลัวระดับ 66 สายควบคุม
มหาปราชญ์วิญญาณศึกหมีเพชรทรงพลังระดับ 75 เจ้าอูจีสายต่อสู้
มหาปราชญ์วิญญาณศึกนกฮูกระดับ 78 ผู้หลันเต๋อสายโจมตี
ฮะ
ใช้ได้หรือเปล่าล่ะ
ได้แน่นอน ท่านผู้อาวุโสเชิญเก็บวิญญาณยุทธเถอะ ในโลกวิญญาณยุทธต้องใช้ศักยภาพถึงจะคุยกันได้จริงๆก่อนหน้าตอนอยู่โรงเรียนราชาเทียนโตแค่ราชทินานามปรากฏตัวบรรดาอาจารย์แห่งสื่อไหลเคอร์ก็ไม่มีท่าทีจะต่อสู้แม้แต่ผอ.ฟู่หลันเต๋อเองก็อดกลั้นและยั้งมือไม่ต่อสู้ด้วยแต่ตอนนี้ ความยิ่งใหญ่ของบรรดาอาจารย์แห่งสื่อไหลเคอร์ทำให้หลานป้าต้องตกตะลึงศักยภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจริงๆ ข้าน้อยอินซูวิญญาจารย์ศึกสายต่อสู้ระดับ 54 ระดับของผู้อาวุโสทุกท่านข้าไม่อาจตัดสินดังนั้นเชิญท่านพบผอ.ของเราให้นางตัดสินใจเรื่องระดับและสวัสดิการของท่านดีกว่า
<laughs> งั้นก็ไปเถอะ ผอ.ท่านไม่ได้พักอยู่ที่โรงเรียนเหรอ
ผอ.ท่านรักความสงบโดยปกติจะพักในป่าคนเดียวงานทั่วไปของโรงเรียนจะให้อาจารย์เป็นคนดูแล เว้นเรื่องสำคัญถึงจะขอคำสั่งจากผอ.
อย่างนี้น่ะเอง
เสียงนี่มัน
โอ้ย นี่ เสี่ยวกังนี่เจ้าคิดจะหนีไปถึงเมื่อไหร่20 ปีแล้วนะ จะใจแข็งไม่พบนางจริงๆเหรอ
ผอ.ครับนี่วิญญาจารย์ที่มาสมัครสอนที่โรงเรียนเราครับมี6ท่านที่พลังวิญญาณยุทธสูงกว่าระดับ60ครับเราไม่อาจตัดสินใจได้ขอท่านช่วยตัดสินใจ
เสี่ยวกัง เสี่ยวกังเป็นเจ้าจริงๆเหรอ เขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
<laughs> น้องเอ้อหลงนึกไม่ถึงว่าเจ้าอยู่ที่นี่ไม่เจอหลายปีเจ้าสบายดีนะ
พี่ใหญ่ฟู่ ไม่เจอหลายปีท่านไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
<laughs> ข้าแก่แล้วมา ข้าจะแนะนำให้รู้จัก พวกเขาคืออาจารย์และนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ บังเอิญผ่านมาและเห็นประกาศรับสมัครของโรงเรียนเจ้าเห็นทีต้องขออยู่ด้วยแล้วล่ะนี่คือหลิวเอ้อหลง เมื่อก่อนนี้ข้าหลิวเอ้อหลงและก็อาจารย์ใหญ่ท่องยุทธจักรด้วยกัน นางคือจุดที่3ของสามเหลี่ยมทองคำของเราตำแหน่งสังหาร
มีอะไรกัน
แล้วจะไม่เชิญเราเข้าไปเหรอ
พี่ใหญ่ฟู่ นี่ท่านคิดว่าบ้านข้าจะรับคนได้เยอะขนาดนั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพวกท่านร่อนเร่ถึงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
<laughs> แม่ เรื่องมันยาวนะ
เจ้าโรงเรียนราชาเทียนโต บังอาจรังแกพี่ใหญ่ฟู่
ใช่ใช่
พี่ใหญ่ฟู่ไม่ต้องพูดมากความ บ้านของข้าคือบ้านพี่ไม่ใช่เหรอ ทุกคนอยู่ที่นี่เถอะจากวันนี้ไปที่นี่คือบ้านพวกท่าน
แต่สวัสดิการที่เราต้องการมันสูงมากอะนะ เจ้าจะรับไหวไหมล่ะ
เรื่องสวัสดิการ ข้าว่ามันเป็นปัญหาของพี่ใหญ่ฟู่ต่างหากล่ะ
อ้าว
ท่านเป็นพี่ใหญ่ของสามเหลี่ยมทองคำนี่ นับจากวันนี้ไป โรงเรียนหลันป้าเป็นของท่านแล้ว
อุ้ย
พรุ่งนี้ข้าจะเรียกประชุมอาจารย์และศิษย์และประกาศว่าโรงเรียนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสื่อไหลเคอร์
โอ้ย
อาจารย์อินซูรบกวนท่านจัดการเรียกประชุมอาจารย์และศิษย์ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ด้วยพวกเขาล้วนเป็นเพื่อนของข้าให้ห้องครัวจัดโต๊ะอาหารในห้องส่วนตัวชั้นสองด้วย
ครับผอ.
ไม่ใช่ตอนนี้ข้าเป็นแค่รองผอ.แล้ว
ฮะอุ้ย คือเสี่ยวกังนี่เจ้าจะไม่พูดอะไรบ้างหน่อยเหรอ
โอ้ หอมจังเลย
เพิ่งจะนึกได้วันนี้ทั้งวันเรายังไม่ได้กินอะไรเลยนี่นา
ลุยแล้วนะ
แม่
ขอดมก่อน
เสี่ยวซาน ไปข้างนอกกับข้าหน่อย
ครับ
อร่อย
กินไม่รอเลย
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน เจ้าไม่กลัวเขาจะหนีอีกเหรอ
พี่ใหญ่ฟู เมื่อข้าได้เจอเขาอีกท่านคิดว่า เขาจะยังหนีไปได้อีกงั้นเหรอ
เสี่ยวซาน เจ้าคงคิดอยากจะถามว่าข้ากับเอ้อหลงเป็นอะไรกันแน่ และทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ทำไมข้าต้องหลบหน้านางถึง10 ปี ข้าจะเล่าเรื่องหนึ่งให้เจ้าฟัง
ครับ
20 กว่าปีก่อน ชายคนหนึ่งเกิดในสำนักที่มีชื่อเสียงเพราะวิญญาณยุทธแปรผันของตัวเองทำให้ถูกตระกูลขับไล่ เพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง เขาออกจากตระกูลเรียนอย่างลำบาก หวังว่าสักวันคนในตระกูลและคนทั้งโลกจะยอมรับเขา ตอนเขาท่องเที่ยวอยู่ภายนอกได้พบวิญญาจารย์หนุ่มฝีมือไม่ธรรมดาท่านหนึ่ง ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน จับมือท่องอาณาจักรวิญญาจารย์ วันหนึ่ง พวกเขาพบสาวน้อยแสนสวยผู้หนึ่งในป่าสัตว์วิญญาณ สาวน้อยผู้มีนิสัยสดใสร่าเริง ไม่นานสองหนุ่มเพื่อนซี้ก็ถูกนางมัดใจ และกลายเป็นเพื่อนสนิทร่วมท่องยุทธภพ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป แม้สองหนุ่มจะมีใจให้กับสาวน้อยผู้มีวิญญาณยุทธมังกรไฟ แต่ก็ไม่มีใครแสดงออก โดยเฉพาะคนหนุ่มที่มีวิญญาณยุทธแปรผัน จนไม่อาจพัฒนาฝีมือให้ยิ่งใหญ่ได้คนนั้น อย่างช้าๆทั้งสามท่องยุทธภพและสร้างชื่อเสียงในนามสามเหลี่ยมทองคำส่วนเรื่องความรู้สึกก็สั่งสมมากขึ้นตามกาลเวลา ยิ่งซ่อนลึกเท่าไหร่ นับวันก็ยิ่งคลุกรุ่นภายในยิ่งขึ้น ในที่สุดวันหนึ่งหนุ่มผู้มีฝีมือไม่ธรรมดาก็สารภาพรักกับสาวน้อย แต่นางปฏิเสธอ้อมๆนางชอบหนุ่มที่มีวิญญาณยุทธแปรผันฝีมือน้อยนิดที่ชอบศึกษาค้นคว้าถกเถียงความรู้คนนั้น ถึงตรงนี้คงพอเดาได้แล้ว นางผู้นั้นก็คือเอ้อหลง และสองหนุ่มคนนั้นก็คือข้ากับฟู่หลันเต๋อ ตอนข้าได้รู้ความรู้สึกของเอ้อหลง จู่ๆข้าก็รู้สึกถึงความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน และฟู่หลันเต๋อก็ประกาศถอนตัวจากความรู้สึกที่มีทันที เขาว่าเขาอยากเป็นพี่น้องกับข้ามากกว่า และเอ้อหลงก็คือน้องสะใภ้
ผอ.ฟู่หลันเต๋อเป็นคนดีจริงๆ บางทีนี่อาจเป็นข้อยุติที่ดี
ถ้าทุกอย่างราบรื่นตามนั้น มันอาจเป็นข้อยุติที่ดีจริงๆก็ได้ แต่โชคชะตามักจะโหดร้ายเสมอ สวรรค์ทรงกลั่นแกล้ง ความสุขทั้งหมดนั้นได้อันตรธานหายไปในพริบตา ข้ายังจดจำวันนั้นได้ดี ค่ำคืนที่ดาวสุกสกาวเต็มฟ้า ฟู่หลันเต๋อจัดงานแต่งให้กับเรา ข้ากับเอ้อหลงจึงแต่งงานกัน ตอนนั้นข้ามีความสุขจนไม่มีสิ่งใดมาเทียบได้ เรื่องนี้มันควรจะจบที่ตรงนี้ แต่ว่าในตอนนั้นเอง งานแต่งของเราก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ อารองของข้า ประมุขรองของตระกูลราชามังกรสายฟ้าอี้หลัวเมียน ฮะ พวกเขาไม่ได้มาตามหาข้า แต่กลับมาตามหาภรรยาข้าเอ้อหลง
อะไรนะทำไมล่ะ
ก็เพราะว่า เอ้อหลง ภรรยาของข้า นางเป็นลูกสาวภรรยาลับของอารอง นางจึงกลายเป็น น้องจากฝั่งพ่อ ตอนนั้นข้าเสียใจและวิ่งออกไปราวกับคนบ้า เอ้อหลงอยากจะออกตามหาข้าแต่ถูกอารองบีบบังคับรั้งไว้ ในตอนนั้นข้าคิดอยากตาย แต่ผู้หลันเต๋อตามมาและหยุดข้าได้ทัน แต่หัวใจของข้ามันแหลกสลายไปแล้ว ในช่วงที่ทำใจไม่ได้มีทางเดียวคือต้องหลบหนี ข้าจึงจากไปคนเดียวเงียบๆ ภายหลังฟู่หลันเต๋อส่งข่าวว่า เอ้อหลงกับอารองทะเลาะกันอย่างรุนแรง นางออกตามหาข้าอย่างบ้าคลั่ง ข้าเองก็อยากเจอนางเช่นกัน แต่ข้าทำไม่ได้ ข้าเจอนางไม่ได้
อาจารย์ครับ สายตาของคนอื่นสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ ท่านอาเอ้อหลงรอท่านตั้งหลายปี หากท่านหนีแบบนี้ต่อไป มีแต่จะทำให้ทั้งสองต้องเจ็บปวด
ไม่ได้ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับเอ้อหลง การรักใครสักคน ไม่จำเป็นต้องได้ครอบครอง ข้าหวังให้นางใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ข้าหวังให้นางใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ข้าหวังให้นาง
เขาพูดถูกแล้ว เสี่ยวกังเขาไม่เคยสนใจสายตาของคนอื่น ไม่ต้องการความยุติธรรมที่ว่าด้วย เขาเพียงแค่อยากอยู่กับเจ้า